ให้ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นเด้อครับ หน้าที่กับการงานเนาะครับ
ไม่อู้ก็สู้ไม่ไหว
โอ้โห ขอบคุณครับสมพรปากไม่ไง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เนาะครับ ผมสิพามาเบิ่งจักเขาเฮ็ดอีหยังอยู่ดอกครับ ส่วนเซียนคือสิมีเรื่องมีเล่าเนาะครับเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิไปสอบถามว่าเขาเฮ็ดอีหยังกัน เบิ่งนี่ครับส่วนเซียนอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องครับจักสิถามไผต่อถามไผดอกครับเดี๋ยวนะครับตามผมมาพอดีเลยครับมาพ่อเจ้าของบ้านพอดีเลยครับ มื้อนี้สิเฮ็ดอีหยังกันก็ครับ
แผนลูกชายไปทหารครับ
โอ้โหว่าแล้วว่ามีเรื่องมีเล่าอย่างพี่น้องเที่ยวซาเลยครับ ลูกจนได้คัดเลือกทหารแล้วครับพ่อยังเป็นบ่าวอยู่ครับ หุ่นเนาะครับรีบๆอยู่หุ่นครับ เพื่อศาสตร์ต้องไปเนาะครับ ครับผู้ถือทหารเนาะครับ เป็นยังไงครับ พอแต่หูว่าถึงทหารแล้วเป็นยังไงเนี่ย ภูมิใจตื่นเต้นหรือว่าเป็นยังไง
ยังตื่นเต้นอยู่ครับ
ยังตื่นเต้นอยู่ ขาลอย โอ้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องครับมากินข้าวปุ้นเนาะครับ มื้อนี้งานบุญเนาะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางนี้สงสัยสิได้กินฟรีนะครับงานนี้
ว่ากันลงอยู่ว่าแต่ยุ่งเทียบคน
นี่นะครับบ่แม่นขายแต่อยู่กรุงเทพเลยครับ บ้านเจ้าของก็สิมาขายอยู่บ่จักนี่
ย่านอยู่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ถ้าพ่อแม่พี่น้องเขาสนใจอยากกินอยากเหมาเฮ็ดจังไดโฆษณาตัวเองแน่นี่ อยู่ไส
อยู่นี่แหละครับบ้านประมงนี่ละ
โอ้
กรุงเทพก็มีมันอยู่สาขาหนึ่งสาขาสองมันอยู่กรุงเทพอยู่สมุทรสาคร
โอ้โห โอ้โห หลายสาขาเนาะครับสาขาที่9เนาะครับ
สาขาที่3
สาขาที่9ครับ
เก่าหาแต่
87654321ค่อยเปิดที่หลังครับ เปิดเก้าก่อนนะครับ โอ้สูตรนี่ย่างฮอดบักพริกหมดเดี๋ยวนี้
ย่างของพี่ครับจะให้เจียวให้เจียว
โอ้
เจียวหนึ่งปลาครับ
Okay.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินข้าวกินข้าวผูกแขน
โอ้
ผูกแขนไปทหารหลาน
โอ้โหนะครับ
ครับ
มือนี้นะครับโชคดีนะครับ ได้มาเจอพอดีนะครับ
ครับ
โอ้โห
เส้นคือนางในครับ
บ่ครับผมพาส้มบรรยากาศว่าบ้านเฮาผูกโค้งผูกแขนก็เฮ็ดจังไดเนาะครับบาดนี้ แนวไหนก่อนครับแม่ อีหยังก่อน
ถ้าดูวัดอยู่วัดน่ะไม่ใช่เตรียมเงินไว้ให้จังไหนบอก
โอ้ยรุ่นนี้บ่เอาเงินเอาทองครับ เอาแต่ความสนุกสนานว่าครับ เอาบุญเอาบุญแซวสะเลยครับ มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ มีแต่ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แม่ผู้ใหญ่เนาะครับ เนี่ยผู้ใหญ่บ้านครับ
Okay.
ผู้ใหญ่บ้านไปใส่บ่มา นี่ครับผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้านที่นี้เราเห็นกล้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เจ้าภาพเนาะครับเจ้าภาพ เดี๋ยว เขาบ่เห็นหน้าเจ้าภาพ เดี๋ยวจะบ่ได้กินข้าวนะครับตากล้องจะบ่ได้กินข้าวตากล้องจะมาหากินข้าวข้างหน้านะครับมื้อนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่กับพี่สาวอีกคนหนึ่งเนาะครับบ่ได้เจอหน้าเจอตากันเป็น30กว่าปีแล้วครับเรายังงามอยู่คือเก่านี่เนาะครับซุ่มผู้บ่าวผู้แพ้วนะครับคือสิรุ่นเดียวกันเนาะครับกับผู้ถึกทหารเนาะครับ นี่เนาะครับผู้ถือทหารเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห สวัสดีครับ โอ้โห กินยอมใจหมดเดี๋ยวนี้ ช่องนิตอิน ชาแนลนะครับ นี่เนาะครับในงานผู้หญิงงามกว่าหมู่ผมเลยถ่ายเนาะครับ นี่พี่เหนานะครับพี่เหนาครับ พ้อกัน เรื่อยๆเนาะครับโดยเฉพาะงานวัด มื้อนี้ก็งานบุญอีกบ่ครับ
จ้ามื้อนี้ผูกแขนหลาน
โอ้โหมาบ่ทันเนาะครับมาบ่ทันก็บ่เป็นหยังนะครับ
บ่เป็นหยังจ้ะ
อย่าเฝ้าด่าเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมาบ่ทัน หมู่บ้านเรานะครับอยู่แบบท่ามกลางบรรยากาศสบายๆนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเบิดทุกคน นี่นะครับก่อนสิไปรับใส่ศาสตร์เนาะครับก็รับใส่พี่ใส่น้องก่อนเนาะครับ ครับโอ้โห อดีตผอ.นะครับ
ผอ.เฮาเลยเฮ็ดไว้อยู่เด้อ
ครับ
มีผอ.ผู้เดียวในบ้านเฮา
มื้อนี้มาผูกแขนบ่ครับ
ครับมาผูกแขนให้หลานหลานจะเป็นทหาร
โอ้ มีหยังสิเว้ากับพี่กับน้องแน่ครับ
บ่มีหยังดอกเท่านี้ละเว้ากันเรียบร้อยเบิดแล้ว
บ่ โอ้ผมมาทราบไปเนาะครับ
ครับครับครับโอ้
ที่นี่บ่เฝ้าเถียงกันเด้อกลับมาบัดบ่มีคนเฝ้าเด้อบัด ผู้เฝ้าหนีแล้ว
<laughs>
ผู้เฝ้าบ่ไหวเลยหนีจากไทยแล้วบัดนี้ แม่เบิ่งแหน่กลับ
ไปตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าของล่ะให้มันจบให้มันหยังจะสิไปหนีทหารได้ลูก มันยาก มันยากให้มันหนีทหารนี่ยาแท้ๆได
เต็งแม่งกันนี่
บอกแห้งๆนะอวยพรนั่น
ว่าเป็นครับ
บ่ ว่าแม่งกระเบื่อมันก็มาอันนี้เนาะ ก็สิได้ติดแง่งติดดาวเร็วแท้โอ้ โอ้ นี่นะครับต้อง ผมเป็นช่างภาพผมต้องมัดเนาะครับแต่ว่าคือสิบ่เห็นหน้าช่างภาพหรอกเนาะครับ เดี๋ยวผมอวยพรนะเดี๋ยวมัดให้เด้อ นะครับให้ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นเด้อครับ หน้าที่กับการงานเนาะครับ โอ้ เป็นกำลังของชาติเนาะครับเป็นตัวแทนของพี่ของน้องเป็นของพี่บ้านเฮาเนาะครับไปแทนเนาะครับเฮาส่งตัวแทนไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับประเทศชาติจังสิเจริญเนาะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ทยอยเมื่อแล้วครับบาดนี้
เอา200ไป200เด้
200หักเอาในยางเลย
มีการยืมเงินกันเกิดขึ้นแล้วครับ
มันยืน
ผูก
มันเหมือน
ไม่หลบไม่อู้ก็สู้ไม่ไหว
โอ้โห
ผมเลยยังสิบอกเท่านี้ล่ะ
ก็ไม่ได้บอกก็ละพ่อว่าใจเอ้ยก้าวหน้าเอ้ย
โอ้โห ขอบคุณครับสมพรปากไหมไง โอ้โหครับ สิเมื่อเราบอกว่าไง อ๋อ
อิ่มแล้วก็กลับ เจ้า
นี่นะครับ
เลี้ยงดีแฮง
นี่ก็ อบต. บ้านเฮาแล้วครับนี่ โอ้โห
ออกจากกลางมาแล้ว เอาของลงไป
โอ้
กินตั้งหอก
ครับผม ครับผม มีแต่อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ พี่น้อง